สวัสดีครับ ในคลิปนี้รถไถวัยเกษียณ จะได้มาแนะนำ รถไถดัดแปลงนั่งขับ ใช้งานได้อเนกประสงค์ ตามที่ผมได้นำเสนอในหลายๆคลิปที่ผ่านมา สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะได้เสนอเกี่ยวกับ การเปลี่ยนใบมีดนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้เร็วขึ้นนั่นก็คือ ขยายใบมีด ให้มันหน้ากว้างขึ้น เวลาเราใช้งาน กับหญ้าหนาๆไม่ว่าจะเป็น หญ้าขจรจบหญ้าคา หรือว่าอาจจะมีต้นไม้เล็กๆขึ้นแซม เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ใช้ใบมีดตัวนี้นี่ ใช้ได้ดีมากเลยนะครับหน้ากว้าง 98 เซนติเมตร ทำมาจากเหล็กแหนบของรถยนต์นะครับ ซึ่ง ได้นำไปทดสอบหลายครั้งหลายหน ก็ลงตัว นะครับถ้าเป็นพวกไม้หนาๆอย่างนี้ การที่เราเปลี่ยนมาเป็นเหล็กแหนบแล้วก็ขยายหน้ากว้าง ของใบตัด ก็ทำให้งานนี้ เสร็จเร็วนะครับ ข้อดีของใบมีดยาวๆก็คือ ความแรงนะครับ เวลาโดนหิน โดนไม้อะไรต่างๆนี่ก็ไม่หักไม่งอนะครับเนื่องจากว่าเหล็กแหนบนี้ เขามีคุณสมบัติที่ดีก็คือความแข็ง ความคงทน ของคมมีด นั่นก็คือ เราเจียให้คม สามารถใช้ได้หลายๆครั้งนะครับ ภาษาบ้านเราก็คือมันไม่ทื่อง่ายนั่นเอง สิ่งที่ควรระวัง ก็คือ อย่าให้คนเข้าใกล้นะครับ เพราะว่าความแรงของไม้หรือว่าหินที่ถูกใบมีดนี้ กระเด็นออกไปนี้ ค่อนข้างจะแรงมากนะครับ สำหรับรถไถดัดแปลงคันนี้ ผมยอมรับว่า ใช้งานคุ้มเงิน จริงๆครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เยี่ยมชม กดไลค์กดติดตาม ในช่องรถไถวัยเกษียณครับ